มันมันลึกจัง อุ้ยได้จับแล้ว
โอ้เจอแล้ว ตายแล้วมั้ง
ได้สับเฉยเลย
<laughs> ได้สับเฉย ตายแล้วมั้งนั่นน่ะ ไม่เห็นเอาอะไรมาใส่
ถุงไง
โอ้โห ทุ่ง ไม่เห็นเตรียม
ได้แล้วหนึ่งตัว
อ๋อ พกทุ่งมา
เออ
ดีมากเลยรู้จักพกถุงติดตัว
เฮ้ย เดี๋ยว
หลุมแรกผ่านไป
เออได้
แพทมานี่เร็วมาดูแม่เร็ว
ไอ้ยี่
<laughs>
หายเลย
ก็มึงทำร้ายกูอะกูก็ทำร้ายมึงอะสิ ไป
มาขุดคันนากูแล้วไม่ถมด้วย
<laughs>
ขอลงด้วย
ลงทำไมแม่เดินไปนู่นแล้ว
มา
หนู หนูไม่กล้าเดินสะพานที่มีน้ำ
อ่ะไปก่อน <laughs> แม่หนูจับกบแทนนะตอนนี้ อ่าหลุมที่สองเราจะเจอไหม
มาหาอะไรอ่ะ มาหาปูเหรอ
เออ
ปูอลาสก้า
ปูที่หนีบเหรอ
ไม่ใช่ ปู
ปูนา
ปูนา
ปูนาเหรอ
<laughs>
ปูนาใช่ไหม ขอดูมั่ง แม่สะพานจม
หนูหนูไม่กล้าข้าม
มาดูแล้ว
แถมมันมีน้ำน่ะ
<laughs> ว่าว่ายน้ำข้ามไปเลย
อ้าวเราจะข้ามยังไงแล้วนะ
ว่ายน้ำข้าม <laughs>
มาว่านุซื่นน่ะ
ก็ยังไปได้
น่าตามตามเอ้ยพรรษาไปเร็ว
ไม่
เร็ว
แถมน้ำแห้ง
ว่ายน้ำข้ามไป
น้ำนี่กับมันมัดน้ำน้ำนี่กับมีบ้านเฮิรนน่ะ
เออ
ให้เที่ยวไปหน้าคู่มือน่ะ พ่อผู้นั้นน่ะลูกพ่อผู้นั้น
ลูกอันบักเปิม ไม่มีหอยด้วยได้เหยียบหอยเฉยเลยเนี่ย
อ่ะเก็บแวะเก็บหอยก่อนไหม
ค่ะกลับมาแล้วค่อยเอา
มันหน่วยน้อย
<laughs>
หน่วยใหญ่ก็ เขา มีอยู่ได้หน่วยใหญ่เขาเก็บตลอดมันเลยจะเม็ดแล้วน่ะ
อืม
เขาโคคายเนี่ยมันน้ำแห้งนี่จ้ะ
เออ เออ
หน้าแถวนี้มีอยู่หน่วยใหญ่อยู่ต้องอย่างนี้นะนี่
ค่อยขามือค่อยจังแวะเก็บมือน้ำท่า
น้ำมันนี่ไปเที่ยวไปหน้าไปเจอเนี่ยปะนะ
เออ <laughs> ลูกเคยว่าสะพานจมมันเหรอ
ตอนนี้นี่ก็ตกน้ำพอแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
มันน้ำพูแล้วก็มีหุ้งโคแหละ
เออ
ท่านมาหาดก็มีป้านน่ะ ค่อยเวียดน้ำก็มันถึงดินน่ะ
ไปเอ๊ะคนหน้านะคุณเป็นต้นแล้วป่ะ
งานท่านได้คุดไปหาคดพักคดยานั่นนั้นน่ะ
เออ
มาไอ้เพิ่มมาลิ้นลิ้นมาจอบอีเมฆ
เออมาเจ้าอีเม่
โอ้ยลูกสาวก็เป็นผู้สาวแล้วเนาะ
<laughs> มาเจ้าเบิ่งอีเม่แล้วมันย่องมันแย่งกันเอานอกมันแนกที่เหลือกันมีจัก
เออ
แล้วมาเบิ่ง
มันย่องมันแน่งก็โผล่แค่นั้นบอก
เออ ทางลูกทางเตา
เออ
น้องก็จะได้โทรไปให้แล้ว แค่นั้น
เขาก็เว้า
ที่ร้านนี้มันปูบอก
เว้าเจ้าเฮ็ด เว้านั่นแหละ
อืม
หายลูกเว้าค่ะ
เขาอยากมาเบิ่งนะมาไว้มาเบาะแล้วก็หาคำข้ามชื่อเว้าเบาะ
เออเจอพ่อพ่อแม่มึงนะ
เออ
ของ
เบาะ
แม่มึงก็มันเอาเพื่อเขาเว้าน่ะ
เดี๋ยว
เฮ็ดไปทุกที่แหละ
เฮ้ยน่าโดดน้ำเล่นจังเลย
ค่อยมาแล้วค่อยกับฮู้จักเลย
เออ
<laughs>
มันนี่คือเก้า
ฟันแดง
มานะเฮือนชานะคือมีมีคนนี่
เออ
เกิดเป็นโนพี่เลยก็ไม่มีน้ำในก็ไม่มีกู้แห้งกับกู้ลงกอง
อันเขา อันเขาอัน
ค่อยว่า
ที่ปิ่นก็ปิ่นนอนอยู่เชื่ออยู่หน้าแบบ
เนาะ คุณเป็นต้นเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
ค่อยว่าเขาไปคุดเป็นต้นนะเป็นผู้
เออ
เลี้ยวซ้าย
อยู่ลูกสามเดือนแล้วเขาว่าเงินข้ามก็เฮือนให้ภาษาจะนั่นมีเงินไปฟ้าท้อง
เลี้ยวซ้าย
โอ้
พอเราว่าเขาไปคุดเป็นต้นแล้วพามีไปฟ้าท้องนั่นน่ะ
อันมีที่คือเก้าได้ว่านี้หรือว่าว่าว่าเป็นอย่างนี้อะไร
เนี่ยพี่พรรษาไปได้อะพี่พรรษายังไปถูกเลย
โย
บ้านละที่เก้า
ค่อยเว้า
พี่พรรษาเลี้ยวถูกด้วย
ว่ามัน ให้ได้ตองเอ้ย
โย เขาจะมาเบิ่งแต่เก้าเขาก็ไม่เยอะมากแล้วมันจำเป็นถ้ามาคันเงินข้ามไปใช้เงินมันข้ามลาย ใครเราไม่ได้เยอะมาก
ไอ้กา คนคือว้าวเลยป้าว่า คน ได้ยินเขาว้าวอันกูลง เขาไม่แดงเลยว้าวเก้าต้น
ตาแก้วกับตาทีเดียวนะ
เออมาถึงรับต้นป่ะ
เออ
หัว คนคนตอมแต่เนี่ยว้าว
เพราะว่าเนี่ยนะมีอาจจะเถอะก็มีผู้บ้าเถอะบอกเขาว่า
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีที่ขึ้นเก้าได้คือแบบนี้ แต่ว่า
นั่นแหละเพื่อเขาว่าเขาโทรไปเอ็ดเขาไปสั่งเขาว่า